เอาออกมาเถอะลูก ยัดเข้าไปทำไมน่ะนะออกมา เดี๋ยว ออกมาแล้ว ออกมาสิ เอ๊ะ parker ทำอะไรอ่ะ เล่นกล้องใหญ่เลย เจ้า อยากเป็นดาราไหมล่ะ โอ้ โอ้ มันขี้โม้ โม้ นั่นน่ะ หิวยังลูกกินกล้วยกันเนาะ นะได้เวลาแล้ว11 โมงแล้ว อ๋อลืมบอกไป วันนี้วันที่11 เดือนกุมภาพันธ์ 2550 ครับ อีก9 วัน parker จะครบ5 เดือนแล้วนะ ใช่ไหม <laughs> ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ parker parker ไหนหันมามองกล้องหน่อย จ๊ะอีว้า เอ้ยยะ เอ้ยยะ